จะสาธิตการเผาปลาให้ดูนะเป็นเบสิกง่ายๆมากเลย ปั๊บ นะ ถ้าอย่างเงี้ยผิวยังไม่สวยใช้ไม่ได้ นะต้องอย่างนี้นะครับสังเกตดูปลาใกล้สุกไม่สุกนะครับเนี่ยจะมีน้ำออก ปลาเทคนิคนะ อ้าปากเล็กน้อยครับอ้าปากปลาไว้เรื่องจริง อันนี้ไม่ได้มั่วนะ เป็นเป็นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งจะทำให้เรารู้ว่าปลาสุกไม่สุก เมื่อก่อนทำอะไรกิน
กับข้าวครับ
ขอเขากิน
นี่นะครับอาอาชีพ อาชีพย่าง
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
อาชีพเก่าครับย่างปลาขาย รายได้สุดยอดครับผม
ยังยังไม่สุก
อาชีพใหม่ย่างเป็นยังครับ หมูอะครับ
พอได้พอได้
พอได้ครับ
ว่าว่าจะหั่นหมูป่ากินอยู่ครับ
เออจะหั่นไหมครับ หั่นไหมครับ
<coughs> ยังก่อนครับ
อ่ะ เอาหาคนทำไหมครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกสมาชิกสีมาให้ครับ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ครับ
เฮ้ย นะอย่าลืมนะครับแล้วก็ปลาสุกไม่สุกที่สุกนะครับให้ดูว่ามีน้ำไหลออกจากปากปลาหรือเปล่าปากปลาจะเดือด นะอย่างเงี้ยปลาเพิ่งเริ่มสุก นะ อีกอย่างหนึ่งครับเทคนิคนะเขาเรียกว่าหลบไฟนั่นคือการเปิดเอ่อเปิดบริเวณนี้นะครับนะเปิดลิ้นเตาเนี่ย นะ นะครับเราต้องการให้หัวปลาสุกเราก็เคลียร์ถ่านมาแถบแถบได้แถบหนึ่ง อันนี้เทคนิคจริงครับไปใช้ได้ นะอันนี้คือการที่เราจะให้หัวปลาสุก ไม่อยากโชว์เลยอ่ะ กระจอกมากครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ